การออกกำลังกายในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก ประโยชน์ของการออกกำลังกาย เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อหดสั้น ป้องกันข้อติด ป้องกันอาการปวดในข้อต่อ กระตุ้นให้ผู้ป่วยเกิดการเรียนรู้การเคลื่อนไหว และช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ท่ายกแขนขึ้น ลง ผู้ดูแลจับที่ข้อมือ โดยให้นิ้วหัวแม่มือชี้ขึ้นด้านบน แขนอยู่ในแนวเหยียดตรง ท่ากางแขนและหุบแขน ผู้ดูแลจับที่ข้อมือและด้านล่างข้อศอก จากนั้นเคลื่อนไหวแขนในลักษณะกางจนแนบหู ท่างอศอกและเหยียดข้อศอก ผู้ดูแลจับที่ข้อมือ จากนั้นงอและเหยียดข้อศอกให้สุดช่วง ท่าคว่ำมือและหงายมือ ผู้ดูแลจับที่ข้อมือ จากนั้นหมุนมือในลักษณะคว่ำและหงายมือ ท่ากระดกข้อมือขึ้นและลง ผู้ดูแลช่วยกระดกข้อมือขึ้นและลงให้สุดช่วง ท่ากำและเหยียดนิ้วมือ ผู้ดูแลช่วยกำมือและเหยียดนิ้วมือให้สุดช่วง ท่างอและเหยียดข้อสะโพก ผู้ดูแลใช้มือจับที่ส้นเท้าและข้อเข่า จากนั้นงอและเหยียดข้อสะโพกในแนวตรง โดยระวังไม่ให้ขาแบะออกด้านข้างขณะงอและเหยียดข้อสะโพก ท่ากางและหุบข้อสะโพก ผู้ดูแลใช้มือจับที่ส้นเท้าและใต้ข้อเข่า จากนั้นกางและหุบข้อสะโพกประมาณ สี่สิบห้า องศา ท่ายืดเอ็นร้อยหวาย ผู้ดูแลใช้มือจับที่ส้นเท้า โดยให้แขนขนานกับฝ่าเท้า มืออีกข้างจับบริเวณเหนือข้อเท้า จากนั้นผู้ดูแลโน้มตัวไปทางด้านข้างช้าๆ ข้อควรปฏิบัติ ขณะทำการเคลื่อนไหวข้อต่อผู้ป่วย ควรทำอย่างช้าๆ และสุดช่วงการเคลื่อนไหว โดยไม่ทำให้ผู้ป่วยเกิดอาการเจ็บปวดหรือแข็งเกร็งมากขึ้น ควรทำท่าละ ห้าถึงสิบ ครั้ง อย่างน้อยวันละ สาม ช่วงเวลา